มาแล้ว
ไปแล้วค่ะสามสองหนึ่ง ครับ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
คุณสุชา ออมเพิ่งเพิ่งครบรอบไปใช่ปะ
เกมนี้ความเหนื่อยความยากความลำบากจะตกกับสิงโต
สามสองหนึ่งอ่ะ พูดถึงวันครบรอบนิดนึงเป็นยังไงบ้างเข้าปีที่เท่าไหร่แล้วคะ
เราจะเล่นเกมกันนะครับ สิงโตจะต้องเล่นกับแฟนคลับทั้งหมดเลยนะครับ
ปีที่ห้าแล้วค่ะ
คนละหนึ่งรอบ
เออ happy มาก
คือแข่งกับแฟนๆเหรอครับหรือว่า
ก็ happy ค่ะแต่ว่าเหมือนเราไปเที่ยวอังกฤษแบบ
คือหน้าที่ของเรานะครับ สิงโตเนี่ยจะต้องใบ้นะครับโดยพี่เจมามีคำใบ้ให้
กับครอบครัวของพี่แอมอะค่ะ
คำใบ้
ก็
เออ
อย่างเช่น
ใช้ moment จริง
นก
ๆ ไม่ได้อยู่กันสองคนน่ะ
สิงโตจะต้องทำท่าไงก็
เราก็อยู่กับ
อ่า
ได้ที่ให้ไม่รู้ให้เขารู้
ครอบครัวด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ทุกๆปีคือพี่แอมก็ขยันหาแบบว่าพาให้เราแบบว่าเหมือนแบบ
ว่ามันคือนกแต่ห้ามพูดคำว่านก คุณจะใส่ sound effect ก็ได้กระพือปีกก็ได้
คล้ายๆเหมือนเติมเติมความรักเหมือนกันเนาะให้ไปเที่ยวเปิดหูเปิด
แต่ห้ามพูดว่าสัตว์ปีกไม่ได้
อ่า
ตาตลอด
อะไรก็ตามที่เป็นภาษาในการสื่อสารไม่ได้
เป็น concept หรือยังไงคะออม
แฟน
ใช้เสียงได้อย่างเดียว
ก็คือ timing คือเราถ่ายซีรีส์เรื่อง
ใช้เสียงได้จิ๊บจิ๊บอะไรก็ได้
ท่าทางได้
Finding the Rainbow เนี่ยแหละค่ะ จบพอดี
ท่าทางได้เอาให้ชัดนะครับ
แล้วก็เอ่อพี่แอมเขาก็ชวนไปเที่ยวกับที่บ้านเขา
แฟนคลับจะมีเวลาสามสิบวินาที
แล้วก็
เออ
ในสามสิบวินาทีนี้ใครตอบได้เยอะสุด
โอเคเราว่างแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยไป อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นผู้ชนะไป
เออ
น้อยกว่านั้น
นี่ไงเลย
ถือว่าแพ้อ่า
เอาสิ
อะไรนะ
ใครเล่นก่อนใครเล่นก่อน
ถามสิ อ่ะแล้วครั้งนี้มัน
ใครเล่นก่อน ใครเล่นก่อน
ไม่ได้มีเขาเรียกว่าความรักมันคือมันไม่ได้มีอะไรพิเศษนอกจากทริปนี้เพราะว่ามีครอบครัวไปด้วยถูกไหม
ใครเล่นก่อน เล็งตามนี้เลยคุณโอก่อนเลย มาฮะ
ก็พิเศษนะออมว่าก็มีพิ
เชิญพี่สิงโตด้านนี้เลยครับ
ความพิเศษก็คือเหมือนเราได้อยู่กับครอบครัวเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สิงโตจะเหนื่อยหน่อยนะครับผม
คุณพ่อคุณแม่เขาพยายามเขาก็โอเคเขาเรียกว่าเอ็นดูเรา
ถนัดมากอะเกมอะไรแบบเนี้ย
เกมนี้นะฮะสามสิบนาทีครับทีมงานเตรียมจับเวลานะครับ
ค่ะก็ด้วยความที่เราก็ผูกพัน แล้วก็เหมือนไปมาหาสู่กันห้าปีแล้วอะไรอย่างเงี้
นาฬิกาของเราครับเทียบจากกองทัพเรือไทยนะครับไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอน
เออ
ยค่ะใช่
นะฮะไม่มีฮะ
กลายว่ากลืนเป็นลูกสาวเขาไปหรือยังครับตอนนี้
เอาละ
<chuckles> ก็ฝากเนื้อฝากตัว <chuckles> กันหน่อยนะคะ ก็
รู้แล้วตอบนะครับรู้แล้วตอบนะครับ
มีมีคุณแม่มีน้องสาวของพี่แอมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สิงโตพร้อม
แล้วก็
คุณโอพร้อม
หลาน ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มีมีพี่
พร้อมค่ะ
คำใบ้แรก
มีพี่น้องคุณ
เออมาถามมาถามพร้อมกัน
จับเวลาครับมาครับ
ญาติญาติคุณแอมอะไรเงี้ยมาแบบแนะนำมาวิ
หก
ตกผ่านครับไปต่อครับ
ต้องแบบ เทคนิคอยู่บ้านนี้อะไรเงี้ยมีไหมมีไหม
เวลานาฬิกา
เริ่มมีหรือยัง
นาฬิกาผ่านครับ
ไม่ ไม่ขนาดนั้นค่ะเพราะว่าจริง
เออ
ๆ เอ่อที่บ้านเขาสบาย
โหเก่งด้วย
ๆ
อ่า
คือเหมือนเวลาที่จะมาแนะนำเทคนิคเนี้ย
สเก็ต
มันก็ดูไม่สบาย
ไม่ใช่
เออเออ
แล้วใช่ไหม คือทุกอย่างมันก็สบาย ๆเป็นธรรมชาติอะไร
ข้ามได้นะข้ามได้เปล่า
ผ่านค่ะ
ข้ามก่อน
แบบว่าแบบ แบบหลายคนอยากจะแบบนี่ไงผม
ลิง
ผ่านครับ
ผมมีแบบว่าแนะนำเฮ้ยเราเตรียมตัวนะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้มีไหม
ชาที่ใครชาที่ใครชาที่เธอนี่แหละ
ยิงปืน
ยิงปืนผ่านครับ
โอ้โฮด้วยความเป็นสายชิลอะเนาะ
อะไร
ก็คือตอบอย่าง
เออ
ผ่านทอง
เงี้ยมา ห้าปีแล้ว
ไม่ใช่หมดเวลาครับ
ด้วยความเป็นสายชิล แล้วพี่แอมเขาก็แบบ
อ่าไม่ได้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 ไม่เฉยด้วยนะครับ
ทำงาน เยอะมาก ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาละคนต่อไปมา
นั่นแหละ
พออย่างห้าปีแล้วเราต้องแบบมีอะไรต้องปรับกันอีกไหมหรือว่ามันลงตัวไปหมดแล้วห้าปีแล้วอะไรเงี้ย
รวบรวมคะแนนไว้นะครับ โอ้สิงโตเก่งอ่ะ
นี่ผมจริงจัง
ความสัมพันธ์เรา
โอ้โฮก็
ผมจริงจังมาก
เออคุณเก่งอ่ะ
จริงๆลงตัวนะคะสำหรับออมคือ
เมื่อกี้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 อันนี้อะไรอ่ะ
คือในความรู้สึกออมมันดูมากกว่านั้นน่ะ
อันนี้จะบอกหมวดไหมครับ
ไม่บอก
มัน
ไม่มี
ครับ
มันดู
หมวด
ไม่มีหมวด
แบบไม่ได้
ไปเรื่อยครับผม
เป็นคำคำเลย
ไม่ได้เหมือนกุ๊กกิ๊ก
เป็นคำคำเลยเห็นตัวอย่างแล้วเนาะ
แบบ แรก ๆที่เจอมันมันไม่ใช่อย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเหมือนกับว่า
เวลาพร้อมไหมครับ
เออมีอะไรให้คำแนะนำกัน
สิงโตพร้อมไหมครับ
ปรึกษากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สามสิบวินาทีเป็นของพวกคุณเชิญครับ
อะไรของแอมของแอมที่ตั้งแต่คบกันตั้งแต่ตอนแรกจนถึงตอนเนี้ยที่
ผ่านครับ
มันคือดีที่สุด
ไม่ยอมเปลี่ยนอะไรดีที่สุดดีที่สุดเลยอะไรอย่างเงี้
อยากรู้
ผ่านครับ
ยอยากรู้
เรื่องเรื่อง เรื่องอะไรคะ?
ความความความเป็นคุณแอม
ความน่ารัก
เฮ้ยผ่านครับโอ้เก่งว่ะ
แอมที่น่ารักที่ดีที่สุด ตั้งแต่รู้จักเขามาคืออะไรคะ
อะไร
ก็
เอ้ยที่ผ่าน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 
น่ารัก อ่อนโยนสุภาพ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ไม่เขาไม่เคยเปลี่ยนเลยเนาะ
ผ่าน
คือจริง ๆ เหมือนที่ทุกคนเห็นเขาอะกับออมเขาก็เป็นอย่าง
อืม
ผ่าน
นั้นแหละอยู่บ้าน
อืม
คือเขาเป็นคนแบบ พูดเพราะ
ผ่านโอ้ยเก่งอ่ะ
อะไรอย่างเงี้ยอ่อนโยนแบบ ไม่ใช่มุ้งมิ้งอะมันเป็นความแบบ
หมดเวลา
ยังไงอะ
ละมุนเหรอ
รอทีเดียวนะครับว่าชนะหรือไม่แต่พี่ก็ได้
ซอฟต์ ๆ อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าเขาเขามีมุมแบบว่ามุ้งมิ้งใช่ไหม
ไปเยอะนะครับ พี่โคตรเก่งเลยนะครับพี่ทำงานอะไรครับผม
มุ้งมิ้งเวลาอยู่กับเรามุมจะไม่ใช่แบบว่ามาดธุรกิจนักธุรกิจแบบที่คนอื่นเห็นถูกไหม
พร้อมนะครับอาร์เจนตินาอ๋อไม่ใช่นะครับ
ยังไงดีอะ
นี่นักฟุตบอลครับผม
แบบ พูดเพราะอะเราเราชอบคนพูดเพราะ
เอาละครับสิงโตพร้อมนะครับ
อะไรอย่างเงี้ย
อย่างรวดเร็วเวลาพร้อม
เขาขี้อ้อนไหมขี้อ้อนไหม
ไปครับ
ก็มีบ้างค่ะ <chuckles>
ผ่านครับ
อ่า
แบบว่า
อะไรล่ะอะไรล่ะ
พี่อยากกินอันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อะไรล่ะ
ก็จะแบบอ้อนให้เราสั่งให้
อ่ามันจะมีต้องมีมันต้องมีอะไรด้วยล่ะ
อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า
เออ
ข้ามไหมข้ามไหมข้ามไหม
เขาจะแบบเหมือนใช้แอป ไม่ค่อยได้ใช้แบบแอปพลิเคชันสั่งอาหาร
ผ่านครับ
เออเออ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อย่างเพื่อนๆรอบตัวออกมาครับเพราะว่าพอพี่แอมพี่แอมเขาชอบแบบว่าคนพูดเพราะอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆเราได้มีโอกาสไปเจอเขาบ้างไหม
มีคำว่าวิ่งมีคำว่าวิ่ง มีคำว่าวิ่ง วิ่งอยู่ข้างหน้าวิ่งอะไร
เพื่อน ๆ ออมเหรอคะ โอ้เจอ
เออ
เจอหมดแล้วค่ะ
ผ่านข้ามก่อน
แล้วเพื่อนๆเกรงไหมแบบกลัวจะหลุด
กลัวจะหลุด
คำหยาบหรือใดๆอะไรเงี้ย
ถูกต้อง
เพื่อนออมอะชอบเกร็งเขา ไม่รู้เป็นไร แรก ๆ ที่เจอกัน
เออ
ถูกต้อง
จะแบบมีความแบบ
หมดเวลา
เหมือนเกร็ง อะไรอย่างเงี้ย ออมก็บอก
เออ
"ไม่ ไม่ต้องเกร็ง จริง ๆ พี่แอมเป็นคนสนุกนะ" อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ยากอันนี้ยากจังอันนี้ยากจังอันนี้ตื่นเต้นพี่นกครับ
เพื่อนอาจจะกลัวหลุดคำหยาบเวลาคุยกันอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
เห็นแล้วใช่ไหมครับ
เออมันอยู่กับเราเพลินไง
ต้องทำให้ได้นะครับเพราะว่าเบอร์สองเขามาแรงมากนะครับ
ก็พูดได้ค่ะ ไม่เป็นไรเลย <chuckles> ใช่ไม่เป็นไรเลย
<laughs> เขาไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้น
นอกจากกระดาษขาวแล้ว
ไม่ได้
แสดงคุณ
นะครับคนเปิดก็ขาวมากนะครับพร้อมไหมครับ
เขาไม่ได้ซีเรียสเลยแต่ว่าแค่เนเชอร์เขาเขาเป็นแบบเหมือนคนสุภาพ
คือไม่รู้ว่าไหนมือไหนกระดาษนะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
แสดงคุณแอมเขาก็เข้ากับเพื่อนเราได้ดีหรือเปล่า
พร้อมแล้ว สามสิบวิ ไปครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ก็
เออ
ก็เขา จริงๆออมว่าเขาเข้าได้ทุกคนเลย
ถูกต้อง
อ๋อ ที่ล่าสุดล่าสุดที่ซื้อคืออะไรนะ
L L อะไรนะ
ลูวิ่งปะ
ดังๆพี่
ลูวิ่ง
<chuckles> จำได้ด้วยเหรอ?
ลูวิ่งที่แบบเขาได้ใช้บ้างหรือยังเช็คได้เช็คบ้างหรือเปล่า
ออมก็ถามนะ เขาบอกว่าใช้ไป สอง ครั้งเอง
ข้ามอ่าข้าม
เออ
ตั้งแต่ซื้อให้วันเกิด
เองเลย
นี่ก็ผ่านมาจะเดือนหนึ่งแล้วหรือเปล่า
เออถูกครับ
เออ
ใช้ไป สองสาม ครั้งเองค่ะคือ
ถูกต้องมีคำว่ากล้องครับ
กลายเป็นอะไรกลายเป็นราวตากผ้า
แกไปเราตักผ้าหรือยัง
กลายเป็น
โห
แขวนเสื้อผ้าแขวนกระเป๋าหรือยังไง
โหจะไปยังไงวะเนี่ย
คือออมว่าด้วยความที่แบบเขาอะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่อาการไม่ใช่อาการ
ทำงานกลับมาดึก
หมดเวลา
หรือเปล่า แล้วก็แบบเหนื่อยแล้ว อะไรอย่างเงี้ย อีกวันหนึ่งก็ต้องทำงานเช้
เออ
เออ
า
พุ่งแหลมเธอจะว่ายังไงพุ่งแหลมอ่ะ
ก็เลยเหมือนอาทิตย์หนึ่งมีเวลาออกกำลังกายแค่แบบครั้งหนึ่งวันเสาร์
ก็เขาก็ทำถูกแล้วถูกไหม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่ก็
ต้องต้องไปจี้ไหมว่า
L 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 คืออะไรครับ
พี่แอมวิ่งบ่อยๆนะอะไรเงี้ย
แมวน้ำ
ก็บอกว่า
เพราะออมซื้อมาแพง
พี่ก็ไม่รู้ว่า
ใช่
L L คือแมวน้ำ
คือแบบอุ๊ย ซื้อมาแพงนะ ต้องใช้บ้างนะ
อุ๋
เออ
แต่คือการ
งอุ๋งอุ๋งมันคือพยูน
การซื้อของขวัญให้เขาอะค่ะ มันค่อนข้างจะยาก
เออ
เออ
ก็คิดหัวแตกเลยอะว่าจะแบบซื้ออะไรดี
ขอโทษทีครับเรียนมาโง่ครับ
ก็
อุ๋งอุ๋งได้ทั้งคู่ใช่ไหมโบ๊ทโอเค
ปรึกษากับเพื่อน ๆว่า เฮ้ย เห็นว่าที่บ้านเขามีลู่วิ่งที่ใช้มาประมาณ
คุณกุ๊กมา คนสุดท้ายแล้วกุ๊ก
เกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว
คุณกุ๊กมาใกล้ๆเร็ว
เออ
นานมากค่ะ
ไม่อยากใกล้หรอ
เออคุ้มแล้วแหละ
ก็เลยแบบ
อย่าตกใจเขาที่เธอชอบเขา
เปลี่ยนเถอะเราน่าอันเก่าน่าจะใช้คุ้มแล้วแหละ
ก็เลย
พร้อม
เออ
ซื้อใหม่ให้
แล้วนะ
ก็
เลย
สิงโตพร้อมนะ
เลยแบบแต่เขาชอบมาก
พี่บอกว่า
ๆค่ะ คือเป็น
เออ
มาเลย
ของขวัญที่แบบ ออมเห็นตอนให้แล้วเขายิ้มแบบ
สามสองหนึ่งไปครับ
ชอบอะ อืม
พยายามเตือนเขาทุกวันไหมคะว่าแบบว่าออกกำลังกายยังอะไรเงี้ยทุกวันไหม
ทรีถูกต้องครับ
ไม่ขนาดนั้น ไม่ขนาดนั้น ก็คือรู้แค่ว่าเขาจะมีเวลาแค่แบบ
น้อยหน่อย
เสาร์อาทิตย์
อะไรอ่ะอะไรล่ะ
อ่า
โอเคค่ะขอบคุณค่ะพี่ออม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับพี่ออม
เอ๊ะ